10 กฎการเงินเปลี่ยนชีวิตให้มั่งคั่ง โดย Ramit Sethi Ramit Sethi นักเขียนชื่อดังผู้เขียนหนังสือ Best Seller อย่าง I Will Teach You to Be Rich ผมจะสอนให้คุณรวย ที่มุ่งเน้นให้คำแนะนำในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน และการพัฒนาตนเอง และนี่คือ Money Rules กฎการเงินทั้ง 10 ข้อ ที่ทำให้ตัวของเขานั้น สามารถใช้ชีวิตแบบ Rich Life มีชีวิตแบบคนรวยได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ กฎการเงินข้อที่ 1 มีเงินสดสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 1 ปี โดยคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่คนอื่นๆ มักจะแนะนำกันก็คือ ให้เรามีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนขึ้นไป ที่มีให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายรายเดือนในแต่ละเดือนของคุณ ในกรณีที่ตัวของคุณนั้นไม่มีรายได้เข้ามาเลย แต่ตัวของรามิตนั้นเขาคิดว่าการมีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อเอาไว้ให้มากหน่อยก็น่าจะดีกว่า เพราะจากเหตุการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานั้น ผู้คนส่วนใหญ่แทบไม่มีรายได้เข้ามาเลยนานนับปี แถมหนำซ้ำผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินมากพอที่จะใช้ประทังชีวิตในช่วงนั้น ซ้ำร้าย บางคนไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลยซะด้วยซ้ำ ซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินที่รามิตเขาเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นเงินสด เขาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีมันยัดเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าที่บ้าน เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าไปปล้นเงินที่บ้านของเขาล่ะ เพราะเงินสดของเขานั้นได้เก็บเอาไว้ที่ธนาคาร ที่พร้อมจะกดออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่าธนาคารนั้นจะให้ดอกเบี้ยเงินฝากเท่าไหร่ ซึ่งถ้าตัวเลขเงินสำรองฉุกเฉินจำนวน 1 ปี ถ้าหากมันดูเป็นตัวเลขที่เยอะมากสำหรับตัวคุณ คุณก็แค่ปรับตัวเลขลงมา อย่างเช่น ลองเก็บเงินสำรองฉุกเฉินสัก 1 เดือนดูก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ ขยายเป็น 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน ในภายหลังก็ยังได้ กฎการเงินข้อที่ 2 ให้ออมเงินอย่างน้อยสุด 10%และลงทุนอย่างน้อยสุด 20%จากรายได้ทั้งหมด โดยรามิตบอกว่าแม้ว่าในหนังสือ I Will Teach You to Be Rich ของเขาที่เขียนเอาไว้แล้วนั้น จะบอกว่าให้คุณเริ่มต้นออมเงินและลงทุนเงินด้วยจำนวน 5-10%เป็นอย่างน้อย แต่เนื้อหาในนี้กลับบอกว่าให้ออมอย่างน้อย 10%และลงทุนอย่างน้อย 20%ที่มันเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่สอนเอาไว้ในหนังสือนั้น รามิตก็ให้เหตุผลว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เราก็ควรขยับตัวเลขให้สูงขึ้นตามไปด้วย โดยจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่ผ่านมานั้น เขาได้เรียนรู้ว่า การที่คนเราจะมีความมั่งคั่งที่แท้จริงได้นั้น สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการนำเงินไปลงทุน ดังนั้นเขาจึงคิดว่า ควรเพิ่มเงินที่จะนำไปลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น 20%จากรายได้ทั้งหมดของเขา เพราะเขามีหลักการส่วนตัวที่ว่า เมื่อใดก็ตามที่ตัวของเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น เขาจะทำการลงทุนเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย และเขาก็ทำเช่นนี้มาตั้งแต่อายุ 14 ปีแล้ว เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตแบบคนรวยตั้งแต่วันนี้ และใช้ชีวิตแบบคนที่มั่งคั่งกว่าในวันข้างหน้า แต่ไอ้เจ้าจำนวนเงิน 10% 20% นั้นสำหรับหลายๆคนแล้วมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีความสามารถในการสร้างรายได้ให้มันสูงๆซะก่อน ก่อนที่จะออมและลงทุนให้ได้เยอะขนาดนั้น แต่หากคุณคิดว่าตัวเลข 10-20% นั้นมันสูงจนเกินไป รามิตก็บอกว่า ก็ให้คุณค่อยๆปรับตัวเลขลงมาเริ่มต้นที่ 5-10% ก่อนก็ได้ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆปรับตัวเลขในการออมการลงทุนให้เพิ่มขึ้นปีละ 1% ซึ่งไอการเพิ่มขึ้นทีละ 1% ในทุกๆปีนี่แหละ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเงินอย่างมหาศาลให้แก่คุณในอนาคต กฎการเงินข้อที่ 3 สามารถจ่ายเงินเต็มจำนวนได้สำหรับรายจ่ายก้อนใหญ่ หลายคนพอเจอข้อนี้เข้าไปถึงกับผงะ แล้วสวนกลับไปที่รามิตทันทีเลยว่า คุณจะบ้าหรือไงรามิต ใครที่ไหนจะมีปัญญาจ่ายเงินสดเพื่อซื้อบ้านทั้งหลัง บ้าไปแล้ว แต่รามิตก็บอกว่า ในโลกของเรามีคนที่สามารถซื้อบ้านได้ด้วยเงินสดจริงๆ แต่เอาเป็นว่าประเด็นที่เขาต้องการจะสื่อจริงๆนั้นก็คือ เขาได้ตั้งกฎภายในบ้านของเขาเอาไว้ว่า เขาจะดำเนินชีวิตด้วยการที่ไม่เป็นหนี้เด็ดขาด และเมื่อใช้กฎนี้ เขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นก้าวหน้าขึ้น เขามีเงินเก็บมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตอนที่เขาอายุได้ 20 ปีต้นๆ เขาก็เริ่มตระหนักแล้วว่า สักวันหนึ่งในอนาคต เขาก็จะต้องแต่งงาน แม้ว่าณตอนนั้น เขาจะยังไม่เจอกับภรรยาคนปัจจุบันซะด้วยซ้ำ ซึ่งเขาก็รับรู้ได้ว่า งานแต่งงานนั้นถ้าอยากให้มันออกมาดูดี มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม ดังนั้นเขาจึงเริ่มต้นเก็บออมเงินเพื่องานแต่งโดยเฉพาะ ตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าท่องเที่ยวเพื่อไปฮันนีมูน หรือเพื่อซื้อแหวนแต่งงานอะไรทำนองนั้น และเช่นกัน ถ้าตัวของเขาคิดว่านะตอนนี้เขายังไม่มีเงินสดมากพอที่จะซื้อบ้านด้วยเงินสดทั้งหลัง เขาก็จะไม่ซื้อบ้าน ก็ให้เช่าไปก่อน ซึ่งจุดประสงค์ที่แท้จริงที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ ถ้าเราสามารถเก็บเงินสดได้ตามราคาของในสิ่งที่เราต้องการได้แล้วนั้น เรื่องของเงินจะกลายเป็นเรื่องรองในทันที มันจะไม่กลายมาเป็นประเด็นหลักในสมการการตัดสินใจของเขา ดังนั้น ถ้าอยากได้อะไร ก็ให้ตั้งเป้าหมายตัวเลขเอาไว้ แล้วพยายามเก็บเงินให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ซะก่อน แล้วค่อยทำการซื้อมันด้วยเงินสด กฎการเงินข้อที่ 4 เขาไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับการจ่ายในเรื่องของการซื้อหนังสือ อาหารว่าง หรืออย่างการบริจาคเลยแม้แต่น้อย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของเขาได้เจอกับหนังสือที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ และส่งผลให้ชีวิตของเขานั้นดีขึ้นได้ เขาจะทำการซื้อหนังสือเล่มนั้นในทันที โดยไม่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า จะซื้อดีไหมนะ ส่วนการซื้อของทานเล่นในภัตตาคารอาหารนั้น รามิตบอกว่า ในข้อนี้มันเป็นปมส่วนตัวของเขา ที่เมื่อตอนที่เขายังเด็กอยู่ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยมีตังค์นัก ซึ่งนานๆทีทั้งครอบครัวก็จะได้ออกไปทานข้าวนอกบ้าน เขาก็แทบไม่มีโอกาสในการสั่งขนมทานเล่น หรืออาหารเรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะสั่งอาหารจานหลักเลย เพราะคนในครอบครัวของเขานั้น มีเงินไม่มากพอที่จะจ่ายมัน หรือเสียดายที่จะจ่ายมันเพิ่ม แต่พอเขาเริ่มมีเงินเขาก็บอกกับตนเองว่า ถ้าอยากกินอะไรต้องได้กิน ถ้าตัวของเขาและครอบครัวของเขาอยากสั่งอาหารอะไรในเมนู อยากกินอะไรในเมนู ให้สั่งมาได้หมดเลย ซึ่งเมื่อเขาตั้งกฎเอาไว้แบบนี้นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่า เขารู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตของคนรวยที่สามารถเลือกได้ จ่ายไหว ได้กินของดีๆ ได้กินในสิ่งที่อยากกิน มันคือการใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกได้ และเช่นเดียวกันกับเรื่องของการบริจาคเพื่อการกุศลนั้น เขาก็ตั้งกฎไปเลยว่า ไม่จำกัดจำนวน ซึ่งตัวของเขากับภรรยานั้น ก็ได้จะตั้งการระดมทุนเพื่อทำการกุศลอยู่บ่อยครั้งกับเพื่อนฝูง ซึ่งมันทำให้ใจของเขาฟูมากเวลาที่ได้ทำการกุศล ดังนั้นให้ตัวของคุณลองหาดูว่า เรื่องใดที่คุณชอบ และอยากตั้งกฎให้มันสามารถจ่ายในเรื่องนั้นๆได้อย่างไม่มีจำกัด ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการทำสวนก็ได้ เพราะคุณทำแล้วมีความสุข คุณก็ทำให้ตัวเองนั้น สามารถจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์การทำสวน งบประมาณในการซื้อดอกไม้ หรือจะทำโรงเรือนกันแดดอะไรก็ว่าไป เลือกมาสักอย่าง ในสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข แล้วคุณก็จะพบกับชีวิตที่เหลือเชื่อเลยทีเดียว กฎการเงินข้อที่ 5 เลือกบินชั้นธุรกิจทันทีที่เดินทางยาวนานกว่า 4 ชั่วโมง กฎข้อนี้รามิตบอกว่ามันก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนั่นก็คือ ตัวของเขานั้นเขาอยากนั่งและเขาจ่ายไหว ซึ่งตอนแรกสุดที่เขาเกิดมานั้น เขาก็ไม่ได้เลือกนั่งชั้นธุรกิจมาตั้งแต่เกิด เพราะกว่าเขาจะได้เริ่มขึ้นเครื่องบินก็อายุปาเข้าไป 20 กว่าแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเขายังล้อพวกที่ยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อให้ได้นั่งในตำแหน่งดีๆซะด้วยซ้ำว่า พวกนั้นนอกจากจะมีเงินแล้วยังต้องโง่ด้วย เพราะบินก็ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน ทำไมจะต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อไปลงจุดหมายเดียวกัน แต่เมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แทนที่เขาจะหัวเราะเยาะพวกนั้น เขาก็เริ่มตั้งคำถามแทนว่า เพราะเหตุใดพวกเขาเหล่านั้นถึงยอมจ่ายเงินที่นั่งแพงกว่าตั้ง4 เท่า ทั้งๆที่ก็ขึ้นเครื่องบินเพื่อไปจุดหมายเดียวกัน มันจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าที่นั่งอื่นๆ ที่ตัวของเขานั้นมองไม่เห็นบ้างละ จนเขาก็รู้ว่าตำแหน่งดังกล่าวนั้น มันเป็นตำแหน่งที่นั่งสบายที่สุด เวียนหัวก็น้อย ปลอดภัยกว่าตำแหน่งอื่นๆ เช่น บริเวณนั้นจะไม่มีกระเป๋าสัมภาระเหนือหัวตกลงมาใส่ตัวเขา แถมบริเวณนั้นก็ขึ้นลงก็ง่าย เข้าห้องน้ำก็สะดวก เป็นต้น ซึ่งถ้าคุณสามารถจ่ายไหว หลังจากเหลือเงินหักไปออมไปลงทุนหมดแล้ว รามิตก็บอกว่า ก็ทำไมจะไม่ลองจัดที่นั่งชั้นธุรกิจดูบ้างล่ะ โดยส่วนตัวของรามิตนั้นเขาก็ชอบตั้งกฎง่ายๆ ที่เข้าใจได้ในทันทีนั่นก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินเกินกว่า 4 ชั่วโมงแล้วก็ เขาจะนั่งชั้นธุรกิจทันที ชั้น Business Class ทันที เงื่อนไขมันก็มีอยู่แค่นั้น ดังนั้นคุณลองตั้งกฎกับเรื่องเฉพาะตัวของคุณดู เพราะนี่มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขาเช่นเดียวกัน กฎการเงินข้อที่ 6 ซื้อสิ่งที่ดีที่สุด และเก็บมันเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ โดยรามิตบอกว่า ไม่ใช่เอะอะก็ซื้อแต่ของที่ดีที่สุด อย่างเช่นเสื้อผ้า แล้วก็กองยัดเอาไว้เต็มตู้ อันนั้นเขาเรียกว่าสุรุ่ยสุร่าย ซื้อเรื่อยเปื่อย แต่การซื้อของที่ดีที่สุดแล้วใช้มันไปนานๆนั้น เขาก็หมายถึงว่า ของชิ้นนั้นมีคุณภาพ ของชิ้นนั้นมันทนทาน ที่แม้ว่าเมื่อเทียบราคากับชิ้นอื่นๆแล้วนั้น อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกสักหน่อย แต่ถ้าสิ่งนั้นมันสามารถใช้ได้อย่างยาวนาน ไม่ต้องซ่อมบ่อย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ นั่นแหละ คือสิ่งที่คุ้มค่ากว่าของที่ราคาถูกๆเป็นไหนๆ ซึ่งตัวอย่างของเขาก็เลือกของที่ดีที่สุดในรุ่น อย่างเช่น ถ้าเขาซื้อ iPhone เขาก็เลือกรุ่นที่มีความจุเยอะที่สุด หรือเรื่องง่ายๆ อย่างช้อนตักกาแฟ ที่เขาใช้ดื่มทุกวี่ทุกวัน เขาก็เลือกซื้อช้อนตักที่ทำมาจากไม้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ที่ประดิษฐ์อย่างปราณีต ซึ่งเขาเต็มใจที่จะใช้มันไปทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ หรือจะเป็นเรื่องของรถยนต์ เขาก็เลือกซื้อ Honda Accord ตั้งแต่ในช่วงที่เขาเรียนจบใหม่ๆ เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ซึ่งเขาก็ใช้รถคันนี้มาอย่างยาวนานถึง 19 ปี เรียกได้ว่าใช้ได้อย่างคุ้มค่าสุดๆ หรืออย่างเสื้อคลุมราคาแพงหลายแสนบาท ที่อาจจะแพงกว่ารถยนต์มือสองซะด้วยซ้ำ แต่เขาก็เลือกซื้อมัน เพราะเขาตัดสินใจแล้วว่า จะเก็บเสื้อตัวนี้เอาไว้ตลอดไป โดยคิดเผื่อถึงขนาดที่ว่า จะเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันเลยทีเดียว หรือจะเป็นรองเท้าดีๆสักคู่หนึ่ง แล้วเฝ้าถนอมรักษามันเป็นอย่างดี แทนที่จะเฝ้าซื้อแต่รองเท้าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆอยู่เรื่อยไป ลองสำรวจดูว่าสำหรับตัวของคุณนั้น คุณจะเลือกซื้อสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งใด เป็นของแบบไหน ที่คุณยินดีที่จะซื้อแล้ว เก็บรักษามันเอาไว้ไปอีกนานแสนนาน กฎการเงินข้อที่ 7 มีงบประมาณไม่จำกัดสำหรับเรื่องของการพัฒนาตนเอง ตัวของรามิตเองนั้นเขาอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองอยู่แล้ว เขาก็มักจะขึ้นบรรยายตามที่ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตแบบคนรวย เรื่องของการเงิน การงาน อาชีพ ธุรกิจ และเรื่องของจิตวิทยา ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่เขาเล็งเห็นว่า มีคอร์สออนไลน์ คอร์สสัมมนาสด หรือจะเป็นการเทรนเนอร์แบบส่วนตัวใดก็ตาม ที่เขาลงเรียนแล้ว มันช่วยให้ชีวิตของเขาดีขึ้น พัฒนาขึ้น เก่งขึ้น เขาก็จะลงเรียนคอร์สดังกล่าว โดยที่ไม่มีงบจำกัดในเรื่องนี้ เพราะมันช่วยส่งเสริมอาชีพการงานของเขาโดยตรง โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะตัวของเขาเองนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ไปเสียทุกเรื่อง ซึ่งในทางปฏิบัติ ตัวของคุณอาจจะลองกำหนดงบประมาณในเรื่องที่คุณต้องการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่น คุณอาจจะลงทุนในคลาสฟิตเนสเดือนละ 100 ดอลลาร์ หรือคุณอาจจะกำหนดงบการศึกษาในอุตสาหกรรมที่คุณทำงานอยู่ ปีละ 1,000 ดอลลาร์ก็ได้ แต่หากคุณทำแล้วรู้สึกมันไม่ใช่ตัวคุณ คุณก็แค่โยนกฎข้อนี้ทิ้งไปก็เท่านั้นเอง กฎการเงินข้อที่ 8 หารายได้ให้มากพอ เพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกับคนที่เรารักและเคารพ คุณคงเคยผ่านประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ร่วมกับคนที่คุณไม่ชอบขี้หน้ากันมาอยู่บ้าง โดยเฉพาะเวลาที่มีการประชุมทีมประชุมบริษัท แล้วคุณก็ต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานที่คุณไม่ค่อยชอบ หรือหัวหน้าที่คุณไม่เคารพเหล่านั้น คุณก็จะรู้สึกไม่ดี อึดอัด ไม่มีความสุข ซึ่งสิ่งเหล่านั้นทางรามิตบอกว่า เขาก็ไม่อยากให้เกิดกับที่ทำงานของเขา เพราะต้องยอมรับว่าชีวิตในการทำงานนั้นใช้เวลาค่อนข้างเยอะ และเขาก็ไม่อยากที่จะใช้เวลากับคนที่เขาไม่เคารพ และไม่ชอบในที่ทำงาน ดังนั้นตัวของรามิตเอง เขาจะไม่ยอมให้ตนเองนั้น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน เพื่อที่ต้องทนยอมทำงานกับคนที่เขาไม่ชอบ และคนที่เขาไม่เคารพอย่างเด็ดขาด ดังนั้นเขาเลือกที่จะทำงานเพื่อให้ได้เงินมากเพียงพอ กับคนที่เขาชอบและเคารพ มากกว่าที่จะเลือกทำงานให้ได้เงินเยอะๆ แต่ไม่มีความสุขกับคนที่ทำงานด้วยเลย กฎการเงินข้อที่ 9 ให้ความสำคัญกับเวลาที่อยู่นอกตารางงาน ตัวของรามิตเองนั้น เขาบอกว่าในช่วงวัย 22 ปี เขาเป็นเด็กเนิร์ดที่เรียกได้ว่า เป็นเจ้าพ่อแห่งการจัดการกับตารางเวลา ที่หมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานให้เพิ่มขึ้น 2-3% อยู่ตลอดเวลา ยิ่งจัดตารางงานได้เยอะเท่าไหร่ ยิ่งดี เพราะถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ แต่พอเขาโตขึ้นก็คิดได้ว่า ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบคนรวยนั้น ชีวิตของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในตารางเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการใช้ชีวิตอยู่นอกตารางอย่างอิสระต่างหาก ถึงจะเรียกว่ารวยจริง เช่น มีเวลาไปออกฟิตเนส ดูแลรักษาสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรง ออกไปท่องเที่ยว ใช้ชีวิตกับเพื่อน ครอบครัว และคนที่เรารัก กฎการเงินข้อที่ 10 แต่งงานกับคนที่ใช่ รามิตบอกว่า คนที่คุณเลือกแต่งงานด้วยนั้น คือหนึ่งในการตัดสินใจในเรื่องทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่คุณเลือกนั้น เขาจะเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมกับทุกสิ่งในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ แหล่งที่อยู่อาศัย อาหารที่ทานร่วมกัน โครงสร้างของครอบครัว ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น คู่ของคุณจะส่งผลต่อการสนทนาในเรื่องของการเงิน ส่งผลต่อความรู้สึกที่มีต่อเงิน ไปตลอดช่วงชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกัน ดังนั้นมันสำคัญมากที่คนใกล้ตัวคุณ จะช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับจูน mindset หรือวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้สอดคล้องกัน เปิดใจรับฟังในเรื่องของการเงินซึ่งกันและกัน ซึ่งกฎการเงินทั้งหมดทั้งมวลที่ Ramit Sethi เขากล่าวมานั้น มันเป็นกฎที่เขาปรับและสร้างมันขึ้นมาจากการที่เขาต้องการที่จะมีชีวิตแบบคนรวย ในแบบที่เขาอยากเป็น ดังนั้นสำหรับตัวของคุณก็ลองนำไปปรับใช้ดูว่า สิ่งใดหรือเรื่องใดที่คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่า และเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของคุณ ก็ให้คุณค่อยๆ ปรับกฎให้เข้ากับตนเองมากที่สุด เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบคนรวย ตามที่ใจคุณต้องการ และนี่ก็คือกฎการเงินทั้ง 10 ข้อ เปลี่ยนชีวิตให้มั่งคั่ง โดย Ramit Sethi